ค่ะโดยขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมเกียรติภูมิภักดิ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีลงนามถวายพระพรที่โต๊ะลงนามบริเวณด้านหน้าเวทีค่ะเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธียังโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระฉายาลักษณ์เพื่อเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ค่ะเรียนเชิญค่ะ ค่ะและขอเรียนเชิญครูอาจารย์ทุกๆท่านนะคะบริเวณด้านหน้าเวทีค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอพระราชทานกราบทูลฝ่าพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมเกียรติภูมิภักดิ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ พร้อมด้วยบรรดาข้าราชการ ลูกจ้างบุคลากร และนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ได้พร้อมใจกันมาชุมนุมณที่นี้ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ใต้ฝ่าพระบาท ได้พระราชทานแก่พระสกนิกรชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเป็นเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ ผู้มีผลงานดีเด่นของโลก ในสาขาสารเคมีก่อมะเร็งและพิษยวิทยาสิ่งแวดล้อม ทรงก่อตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ขึ้น เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2530 ปัจจุบันทรงเป็นองค์ประธานของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ทรงดำรงตำแหน่งนายกสภาสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ หัวหน้าห้องปฏิบัติการเคมี ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติและห้องปฏิบัติการสารเคมีก่อมะเร็ง และศาสตราจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมี คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ใต้ฝ่าพระบาทได้ปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อความผาสุกของประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ทรงนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ประโยชน์ เพื่อการพัฒนาประเทศไทยอย่างสอดคล้อง เหมาะสมทั้งด้านการศึกษา สุขภาพอนามัย งานเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร การจัดการป่าไม้ การจัดการสิ่งแวดล้อม การเพาะเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจ การอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล รวมถึงงานส่งเสริมสถานภาพทางสังคมของสตรีไทยอีกด้วย ในวโรกาสอันเป็นมิ่งมงคลแห่งวันคล้ายวันประสูติของใต้ฝ่าพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมจิตอธิษฐาน อัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลประทานพรชัยมงคล ให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ เป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าแก่เหล่าพระสกนิกรตลอดนิรันดร์เทิน ควรมิควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้ากระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมเกียรติภูมิภักดิ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี พร้อมด้วยบรรดาข้าราชการ ลูกจ้าง บุคลากร และนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี
ดีที่เบิกเลิกฟ้า มหาสวัสดิ์ สุภวัต ขัตติยา มาราศี เฉลิมพระชน มายุ ราชกุมารี กรมพระศรี สว่างควัฒน์ ขัตติยา ทรงนำไทยฟูเฟื่อง ให้เปลืองปราด วิทยาศาสตร์ ก้าวล้ำ ขึ้นนำหน้า ศูนย์วิจัยจุฬา ภรณ์ ก่อตั้ง มา ดังกองฟ้า พระเมตตา สุดประมาณ ทรงช่วยเหลือประชาไทย ให้พ้นทุกข์มุ่งหวังให้ไทยสุข เกษมสันต์ วิจัยโลกด้วยพระ ปรีชา ชาติได้ผล งานช่วยไทยพ้น ผ่านทุกภัย วิทยาลัยนาฏศิลป์ จันทบุรีสดุดีองค์เจ้าฟ้า อดีไส ขอพระองค์ทรงสถิต เป็นหลักชัยให้พ้องไทยตราบสิ้น นิรันดร์